ติดตามด้วย วิทยา เราจัดแบบเด็กๆเป็นวงดุริยางค์แบบเด็กๆครับ
ตรงนี้เลยทีเดียว เป็นน้องๆที่ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันฮูลาฮูปของนักเรียนระดับปฐมวัยนะคะในการ ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะเรื่องของการ ป้องกันการกำจัดยุงลายนะคะยุงตัวใหญ่ดีมากเลยค่ะ
โอ้ยุงนี่ตัวใหญ่มากโอ้โห เจาะใครเข้าไปเนี่ยตายลูกเดียว
ได้เริ่มเปิดการเรียนการสอนหลักสูตร2ภาษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่1นะครับเมื่อ
ตาย
ต้นปีการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 นะครับ
เป็นริ้วธงต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธงสีประจำโรงเรียนนะคะ งานวิชาการประสานชุมชนนะคะ
บริเวณสนามเรียบร้อยแล้วจัดแถวกันเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไป
เมธศศิธร กระผม นายโสพลมโนมยา รองที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬากลุ่มโรงเรียนเทศบาล สำนักขาม สำนักแต้ว และเอกชน ครั้งที่ 15 ประจำปี 2556 ในวันนี้
การ ฝ่ายดำเนินการการแข่งขันกีฬา ท่านผู้นำท้องถิ่นทั้ง3ตำบล และบุคลากรกีฬาฐานศึกษาของโรงเรียนต่างๆทุกๆโรงเรียน ที่เข้าร่วมกันแข่งขันในครั้งนี้ ตลอดจนถึงผู้ปกครองและผู้ มีส่วนที่สนับสนุนและเกี่ยวข้องที่ดำเนินการทำให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้สำเร็จสมบูรณ์ กระผมขอ ให้การจัดแข่งขันครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว กระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬา กลุ่มโรงเรียนเทศบาลเมืองสะเดา เทศบาลสำนักขาม ตำบลสำนักแก้ว กลุ่มเอกชนครั้งที่ 15 ประจำปี 2556 ณ บัดนี้
ขณะนี้ เมืองสะเดาด้วยครับ และก็ เครื่องบินนั้นมีธงของชาติอาเซียนนะครับมีธงชาติ
สำหรับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงในปีนี้ คือนายวรวุฒิไขแสง เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2540 เป็นบุตรของนายวีระ
นั่นคือเยาวชนที่กำลังสร้างชื่อเสียง ให้กับนักกีฬาของเราด้วยครับ นายวราวุธไขแสง
จดจำพระนามเต็มของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของคนไทย ทุกคน
เปิดสนามด้วยครับ
ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจ หนอก็ใครรักพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนไม่ใครได้เห็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
ที่บริเวณพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เรามิบังควรที่จะ